สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio กับโคนันเดอะซีรีส์ปีที่ 7 ตอนที่ 334 ถึง 336 ที่ครั้งนี้จะเป็นคดียาว 3 ตอนรวดของโคนันที่ต้องไปสืบหาองค์กรชุดดำจากแผ่นดิสของคุณอิตาคุระที่ด้านในได้บันทึกข้อมูลการนัดเจอขององค์กรชุดดำเอาไว้โคนันจะสามารถจับองค์กรชุดดำได้หรือไม่หรือองค์กรชุดดำจะหนีหายไปได้อีกครั้งใครที่อยากรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาด้านในใครที่อยากรับชมตัวเต็มก็ไปหาชมกันได้ก่อนแต่ถ้าใครชอบฟังสปอยสรุปของช่องเราก็เตรียมน้ำเตรียมขนมและไปรับชมกันได้เลย ความเดิมจากตอนที่แล้วจากคดีการตายของคุณอิตาคุระโคนันได้คัดลอกแผ่นดิสของคุณอิตาคุระก็ได้กลับบ้านพร้อมกับรันขณะนั้นเองอากาอิชูอิจิก็ได้โผล่มาจากตู้โทรศัพท์ทำเอารันและโคนันถึงกับตกใจก่อนอากาอิจะพูดกับรันว่าร้องไห้อีกแล้วเธอน่ะร้องไห้อยู่เรื่อยๆเลยนะรันจึงได้ตอบกลับไปว่ามันผิดด้วยหรือไงทำเอาโคนันสงสัยว่าสองคนนี้ไปรู้จักกันตอนไหนซึ่งอากาอิหลังจากที่ฟังรันพูดจบก็ได้เดินจากไปพร้อมกับคำพูดที่ว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเหมือนเธอมากๆต่อหน้าก็หัวเราะแต่ก็แอบไปร้องไห้ช่างเป็นผู้หญิงที่งี่เง่าจริงๆหลังจากอากาอิจากไปโคนันก็ได้ถามรันว่าไปรู้จักอากาอิตอนไหนรันจึงได้เล่าว่ารันเคยเจออากาอิที่นิวยอร์กในตอนที่ไปเที่ยวกับชินเอจิในตอนนั้นรันรอชินเอจิอยู่หน้าตึกร้างซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ได้โผล่มาและถามถึงคนญี่ปุ่นที่ย้อมผมขาวสีเงินทำให้โคนันจำได้ว่าชายญี่ปุ่นผมขาวสีเงินนั้นคือฆาตกรโรคจิตที่รันและชินเอจิเจอที่นิวยอร์กซึ่งรันก็คิดว่าอากาอินั้นไม่ใช่คนไม่ดีเพราะตอนนั้นอากาอิมากับ FBI ทำเอาโคนันถึงกับงงหนักว่าอากาอิเป็นใครกันแน่ตัดมาที่สำนักงานนักสืบโมริรันก็กำลังทำอาหารให้โคนันแต่เมื่อรันออกมาถามโคนันว่าจะกินอะไรโคนันก็กลับไม่อยู่ซะแล้วพร้อมกับทิ้งโน้ตไว้ที่บอกว่าจะไปเล่นเกมที่บ้านด็อกเตอร์อากาสะและวันนี้จะค้างที่บ้านด็อกเตอร์ตัดมาที่โคนันก็รีบไปหาด็อกเตอร์อากาสะและจะพักเรื่องของอากาอิชูอิจิเอาไว้ก่อนในตอนนี้จะต้องโฟกัสกับแผ่นดิสของคุณอิตาคุระกับเรื่องขององค์กรชุดดำที่เตกิล่ามาหาคุณอิตาคุระเมื่อ2 ปีก่อนซึ่งถ้าแผนสำเร็จไปได้ด้วยดีโคนันก็จะรู้ว่าองค์กรชุดดำนั้นมีแผนอะไรและพวกมันคือใครกันแน่โคนันที่มาหาด็อกเตอร์อากาสะนั้นด็อกเตอร์ก็ได้โชว์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ก็คือแว่นตาสะกดรอยสำรองเอาไว้ใช้ตอนแว่นตาของโคนันแบตหมดก่อนโคนันจะถามถึงไฮบาระจนได้รู้จากด็อกเตอร์ว่าไฮบาระอาบน้ำอยู่โคนันจึงเล่าเหตุการณ์ของคุณอิตาคุระให้ด็อกเตอร์ฟังและอยากใช้คอมพิวเตอร์ของด็อกเตอร์ในการเปิดแผ่นดิสของคุณอิตาคุระซึ่งโคนันก็ไม่อยากให้ไฮบาระรู้เรื่องนี้โคนันที่หาบันทึกเมื่อ2 ปีก่อนของคุณอิตาคุระที่มันเริ่มจากวันที่ 7 มีนาคมได้บันทึกเขียนว่า มีผู้ชายตัวใหญ่พูดสำเนียงคันไซมาหาเขาต้องการซอฟต์แวร์โปรแกรมที่ฉันกำลังพัฒนาอยู่แต่พอรู้ว่าฉันหยุดพัฒนาไปแล้วตั้งแต่สายตาเริ่มไม่ดีเขากลับไปทันทีผู้ชายคนนั้นดำไปหมดทั้งร่างตั้งแต่หัวจดเท้าและไม่อยากเจอเป็นครั้งที่สองซึ่งบันทึกที่เกี่ยวกับองค์กรชุดดำก็จะมีแค่นี้และบันทึกในวันอื่นต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติอีกเลยทำให้โคนันรู้แค่ว่าพวกองค์กรชุดดำอยากได้ซอฟต์แวร์บางอย่างจากคุณอิตาคุระแต่คุณอิตาคุระก็หยุดพัฒนามันไปแล้วแต่แล้วดร.อากาสะก็สังเกตเห็นว่าคุณอิตาคุระไม่ค่อยมีระเบียบสักเท่าไหร่พอเว้นช่องว่างในบันทึกแต่ละช่องไม่เท่ากันเลยถ้าเป็นดร.อากาสะคงเอาข้อความไว้ที่ติดกันมันยังจะดูดีสักกว่าโคนันที่ฟังดังนั้นก็จำได้ว่าคุณอิตาคุระเป็นคนเจ้าระเบียบมากๆที่แค่เอกสารขยับไปแค่10 เซนคุณอิตาคุระยังโวยวายลั่นออฟฟิศทำให้โคนันมั่นใจว่าคุณอิตาคุระจงใจเว้นช่องว่างเอาไว้โคนันจึงได้ใช้เมาส์ลากค้างไปยังช่องว่างของข้อความก็ได้พบข้อความที่คุณอิตาคุระซ่อนไว้คุณอิตาคุระนั้นได้ซ่อนข้อความนี้เอาไว้เพราะกลัวว่าจะมีใครบางคนมาขโมยแผ่นดิสเพื่อเปิดดูบันทึกจึงต้องอำพรางมันและคนที่คุณอิตาคุระกลัวว่าจะเปิดดูก็คือองค์กรชุดดำนั่นเองวิธีการซ่อนข้อความคุณอิตาคุระเริ่มใช้หลังจากที่องค์กรชุดดำมาหาเมื่อ2 ปีก่อนโคนันจึงได้ดูข้อความในวันอื่นของบันทึกวันที่ 16 มีนาคมเขียนไว้ว่าปากกาบนโต๊ะขยับไป5 เซนจะต้องมีใครบางคนแอบเข้ามาในออฟฟิศของเราแน่ๆวันที่ 15 เมษายนข่าวนี้มีใครบางคนแอบเข้ามาในบ้านเราตำรวจก็ไม่รับแจ้งความเพราะไม่มีร่องรอยการงัดแงะและไม่มีอะไรถูกขโมยไปวันที่ 11 มิถุนายนเปลี่ยนกุญแจและติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มแต่มันก็ไม่เป็นผลวันที่ 6 กรกฎาคมใครกันนะปรากฏตัวออกมาวันที่ 19 ธันวาคมเหนื่อยเหลือเกินคืนเป็นแบบนี้สักวันหนึ่งฉันอาจถูกฆ่าตายก็ได้วันที่ 6 มกราคมเพื่อให้พ้นต่อความหวาดกลัวจึงเขียนข้อความไว้ใต้โต๊ะถึงผู้บุกรุกให้บอกความต้องการมาวันที่ 8 มกราคมมีกระดาษของผู้บุกรุกใส่ไว้ใต้โต๊ะมีตัวหนังสือสีแดงที่เขียนว่าโอเคพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์แปลกๆตัวหนังสือโอเคนั้นเขียนด้วยเลือดที่พวกมันน่าจะหมายความว่าถ้าบอกเรื่องนี้กับคนอื่นจะต้องตายวันที่ 23 มกราคมฉันตัดสินใจไม่โทรแจ้งตำรวจและโทรไปหาเบอร์นั้นคนที่รับโทรศัพท์เป็นผู้หญิงพูดจาวางอำนาจเหมือนกับตัวเองเป็นราชินีสิ่งที่เธอเรียกร้องก็คือซอฟต์แวร์ที่คุณอิตาคุระเคยพัฒนาหากทำให้สำเร็จภายใน1 ปีจะรับซื้อในราคาสูงรู้สึกว่าพวกนั้นจะเป็นพวกเดียวกันกับชายร่างใหญ่ที่เคยมาเมื่อปีก่อนวันที่ 13 กุมภาพันธ์วิธีติดต่อกับเจ้าพวกนั้นคือการส่งอีเมลฉันเลยยื่นเงื่อนไขให้พวกนั้นโอนเงินมัดจำและห้ามพวกนั้นเข้ามาป้วนเปี้ยนกวนใจฉันอีกและพวกนั้นก็ยอมรับข้อเสนอวันที่ 22 ธันวาคมไม่ไหวแล้วฉันทำมันไม่ได้จริงๆเพราะว่าซอฟต์แวร์นี้มันไม่ได้ทำให้แค่สายตาของฉันแย่ลงแต่เมื่อมนุษยชาติแล้วฉันจำเป็นต้องหยุดมันซะวันที่ 9 กุมภาพันธ์ใกล้ถึงกำหนดเข้ามาทุกที ฉันตั้งใจว่าจะเอาซอฟต์แวร์ที่ไม่สมบูรณ์พร้อมกับเช็คเงินมัดจำไปซ่อนไว้ข้างๆคอมพิวเตอร์ในบ้านพักตากอากาศและจะหนีอยู่ต่างประเทศเจ้าพวกนั้นจะส่งอีเมลบอกสถานที่แลกเปลี่ยนซอฟต์แวร์ในตอนเที่ยงคืนอีก5วันให้หลังกว่าจะถึงตอนนั้นฉันคงหนีไปต่างประเทศแล้วซึ่งบันทึกวันที่9กุมภาพันธ์ก็คือเมื่อ4วันก่อนแสดงว่าอีเมลที่องค์กรชุดดำจะส่งมาที่นัดเวลาส่งซอฟต์แวร์ก็คือเที่ยงคืนในวันนี้คุณอิตาคุระตอนแรกตั้งใจจะหนีไปต่างประเทศแต่ก็ดันมาตายซะก่อนและบันทึกก็สิ้นสุดในวันที่10กุมภาพันธ์ที่เขียนว่าพวกนั้นเอาซอฟต์แวร์ไปทำอะไรกันแน่คำพูดแปลกๆของผู้หญิงในตอนคุยโทรศัพท์ครั้งแรกมันยังก้องกังวานอยู่ในหูฉันตลอดฉันอดทนคำพูดนั้นไม่ได้จึงตะคอกเธอกลับไปว่าเธอเป็นใครกันแน่ซึ่งเธอก็หัวเราะก่อนตอบกลับมาด้วยภาษาอังกฤษว่าพวกเราเป็นได้ทั้งพระเจ้าและปีศาจขณะนั้นไฮบาระที่มีอยู่ด้านหลังก็พูดต่อประโยคนั้นว่าเราพยายามจะย้อนกระแสเวลาเพื่อชุบชีวิตคนตายขึ้นมาใหม่อีกครั้งไฮบาระนั้นคิดว่าโคนันและด็อกเตอร์กำลังอ่านนิยายแฟนตาซีอยู่โคนันและด็อกเตอร์จึงตีเนียนว่าอ่านนิยายของชาวต่างชาติก่อนด็อกเตอร์จะเปลี่ยนเรื่องโดยการโชว์อุปกรณ์ชิ้นใหม่อย่างเข็มกลัดยิงลูกบอลที่ลูกบอลสามารถอยู่ได้10วิแต่มันก็สามารถยืดหยุ่นที่ถ้าอัดแก๊สเข้าไปเป็นจำนวนมากก็สามารถใหญ่เท่าบอลลูนไฮบาระที่ได้ฟังก็คิดว่ามาไร้สาระและขอตัวไปนอนโคนันจึงมีแผนจะให้ด็อกเตอร์พาไปบ้านพักตากอากาศของคุณอิตาคุระแล้วเอาแผ่นซอฟต์แวร์นั้นมาจากนั้นก็จะใช้คอมที่บ้านพักตากอากาศรับอีเมลของพวกองค์กรชุดดำที่จะส่งมาในวันนี้ตอนเที่ยงคืนตัดมาที่โคนันได้มุ่งหน้าไปยังบ้านพักของคุณอิตาคุระโคนันได้รู้ว่าบ้านพักของคุณอิตาคุระอยู่ที่ไหนจากตอนที่โมริสืบหาที่อยู่ของคุณอิตาคุระซึ่งก็ไม่ต้องห่วงว่าองค์กรชุดดำจะมาดักรอที่บ้านพักเพราะคุณอิตาคุระทำสัญญากับองค์กรไม่ให้ติดตามและมาป้วนเปี้ยนรอบตัวเขาและกับคนที่ความรู้สึกไวแค่ปากกาขยับเพียง5เซนก็ยังรู้ตัวพวกองค์กรชุดดำคงไม่กล้าเสี่ยงซึ่งถ้าเกิดคุณอิตาคุระหัวเสียขึ้นมาซอฟต์แวร์คงไม่เสร็จปัญหาในตอนนี้ก็คือข่าวที่คุณอิตาคุระถูกฆ่าตายที่ถ้าเกิดออกข่าวเมื่อไหร่พวกองค์กรคงรู้ตัวว่าคุณอิตาคุระตายไปแล้วโคนันจึงต้องฟังข่าวตลอดเวลาทางวิทยุเพื่อเช็คข่าวของคุณอิตาคุระแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวการตายของคุณอิตาคุระเลยจะมีก็แค่ข่าวโจรปล้นเพชรที่กำลังหลบหนีอยู่ในเขตกุนมะซึ่งโคนันก็ยังคาใจคำพูดที่ว่าพวกเราเป็นทั้งพระเจ้าและปีศาจเพราะว่าเราพยายามที่จะย้อนกระแสเวลาเพื่อชุบชีวิตคนตายขึ้นมาใหม่อีกครั้งมันหมายความว่ายังไงกันแน่ตัดมาที่มาถึงบ้านพักตากอากาศของคุณอิตาคุระซึ่งอยู่ในเขตกุนมะโคนันก็ได้ใช้กุญแจของคุณอิตาคุระที่ซ่อนไว้ในใต้บันไดไขเข้าไป และตรงโต๊ะคอมพิวเตอร์ในบ้านพักก็มีแผ่นโปรแกรมซอฟต์แวร์พร้อมกับเช็คเงินสดมัดจำขององค์กรชุดดำโคนันจึงได้เปิดคอมพิวเตอร์ของคุณอิตาคุระเพื่อรอเมลที่ส่งมาในเที่ยงคืนจนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืนเมลก็ได้ถูกส่งมายังคอมพิวเตอร์ของคุณอิตาคุระโคนันจึงได้เปิดเมลดูแต่ก็ไม่สามารถเปิดได้เพราะเมลนั้นใส่ password เอาไว้ที่มีเวลาถอยหลัง10วินาทีที่เมื่อครบ10วินาทีเมลขององค์กรชุดดำก็ได้หายไปโคนันจะคิดว่าเมลขององค์กรชุดดำนั้นคงตั้งคำสั่งว่าหากไม่มีใครเปิดภายใน10วินาทีมันก็จะหายไปซึ่งถ้าเมลไม่ได้ถูกเปิดพวกองค์กรชุดดำอาจสืบจากที่อยู่คอมพิวเตอร์และถ้ารู้ว่าไม่ใช่คุณอิตาคุระพวกมันคงพากันมาที่นี่ที่บ้านพักตากอากาศแห่งนี้ขณะที่โคนันกำลังคิดหนักก็ได้มีโทรศัพท์โทรมายังบ้านพักที่น่าจะเป็นคนขององค์กรชุดดำโคนันจึงต้องจำใจรับสายโดยเปลี่ยนเสียงเป็นคุณอิตาคุระและบอกกับปลายสายว่าหิมะมันตกจนไฟดับทำให้มารับสายช้าและไม่สามารถเปิดเมลในคอมได้ซึ่งวอดก้าที่คุยปลายสายก็สงสัยว่าทำไมทั้งที่ไฟดับโทรศัพท์ในบ้านยังใช้งานได้โคนันจึงอ้างว่าแถวนี้มีหิมะตกจนไฟดับอยู่บ่อยๆก็เลยใช้โทรศัพท์บ้านเป็นแบบใส่แบตเตอรี่ขณะเดียวกันโคนันก็ได้เขียนใส่กระดาษเพื่อขอให้ด็อกเตอร์อากาสะไปเปิดไฟในบ้านพักโคนันที่คุยกับวอดก้าก็ได้ถามถึงซอฟต์แวร์โคนันจึงตอบกลับไปว่าซอฟต์แวร์นั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วและอยากขอทราบสถานที่การนัดส่งในทางโทรศัพท์แทนเพราะคอมพิวเตอร์ไม่สามารถใช้งานได้จากไฟดับวอดก้าที่เห็นว่ามันช่วยไม่ได้จึงบอกสถานที่แลกเปลี่ยนของสถานที่นั้นก็คือสถานีรถไฟเคนบาชิที่กำลังซ่อมแซมอยู่พรุ่งนี้ในเวลาเที่ยงคืนให้เอาซอฟต์แวร์ไปไว้ในล็อกเกอร์เบอร์ 0032 ชั้นใต้ดินโคนันที่ได้ฟังก็ได้ปฏิเสธและได้บอกว่าพรุ่งนี้นั้นไม่ว่างที่มีนัดเข้าโรงพยาบาลจากอาการโรคหัวใจวอดก้าจึงคิดว่าคุณอิตาคุระนั้นที่พูดมาเป็นแค่ข้ออ้างเพราะทำซอฟต์แวร์ไม่สมบูรณ์โคนันจึงตอบกลับไปว่ามันเสร็จสมบูรณ์แล้ววอดก้าจึงขอเวลาส่งซอฟต์แวร์ที่แน่นอนโดยโคนันก็ขอเวลาอีก5วันซึ่งวอดก้าก็ไม่มีทางยอมรอถึง5วันโคนันจึงกำหนดส่งซอฟต์แวร์ให้ส่งก่อนวันพรุ่งนี้วอดก้าจึงกำหนดเวลาส่งของก็คือวันนี้ตอนตี 4สถานที่เดิมเพราะถ้าช้าไปกว่านี้คนงานก็จะมาซ่อมแซมสถานีและมีผู้คนพลุกพล่านมากเกินไปซึ่งโคนันก็ตอบตกลงโดยมีข้อแม้ว่าห้ามส่งคนไปรอคุณอิตาคุระถ้าเห็นคนขององค์กรแม้แต่คนเดียวข้อตกลงส่งซอฟต์แวร์เป็นอันยกเลิกและถ้าคิดจะแย่งมันไปละก็พวกเขาก็จะไม่รู้วิธีใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์นี้ไปตลอดชีวิตวอดก้าที่รู้อยู่แล้วว่าคุณอิตาคุระเป็นคนเรื่องมากก็ได้ตอบตกลงก่อนวอดก้าจะได้วางสายไป ซึ่งการที่เร่งเวลาส่งของไปตอนเช้าของวันนี้ก็เป็นแผนโคนันเพราะถ้าเช้าไปกว่านี้รายการข่าวก็จะรายงานเรื่องของคุณอิตาคุระที่ถูกฆ่าและฉายออกทีวีไปทั่วญี่ปุ่นทำให้พวกองค์กรรู้เรื่องการตายถ้าหากพวกองค์กรรู้เรื่องการตายนี้การส่งมอบซอฟต์แวร์คงล้มไม่เป็นท่าและโคนันก็จะไม่มีทางไล่ตามพวกมันได้อีกเลยโอกาสที่จะเล่นงานองค์กรชุดดำก็มีแค่ก่อนฟ้าสางเท่านั้นโคนันและด็อกเตอร์จึงช่วยกันลบรอยนิ้วมือของตัวเองในบ้านพักเพื่อไม่ให้เหลือหลักฐานว่าเคยมาที่นี่ซึ่งโคนันก็คิดว่าพวกองค์กรชุดดำคงไม่ได้เฝ้าอยู่แถวบ้านพักเพราะถ้าหากเฝ้าอยู่จริงๆพวกนั้นคงรู้ว่าไฟดับนั้นเป็นเรื่องโกหกนั่นคือเหตุผลที่โคนันให้ด็อกเตอร์อากาสะไปเปิดไฟในบ้านพักเพื่อเช็คดูว่ามีใครจับตาดูอยู่หรือเปล่าโคนันจึงมีแผนจะใช้โน้ตบุ๊กของด็อกเตอร์อากาสะในการเปิดดูซอฟต์แวร์ด้านในซึ่งถ้าเป็นของอันตรายโคนันก็จะแจ้งตำรวจเพื่อให้ตำรวจนั้นมาดักจับองค์กรชุดดำตัดมาบนรถของด็อกเตอร์อากาสะแผ่นซอฟต์แวร์ที่องค์กรชุดดำต้องการนั้นโคนันก็ไม่สามารถเปิดมันได้เพราะตั้งรหัสเอาไว้มันหมายความว่าทางองค์กรชุดดำและคุณอิตาคุระได้กำหนดรหัสผ่านไว้แล้วล่วงหน้าแถมซอฟต์แวร์แผ่นนี้ก็ตั้งระบบป้องกันไม่ให้ก๊อปปี้ไปอีกทำให้โคนันไม่สามารถแจ้งตำรวจได้เพราะไม่มีหลักฐานว่าแผ่นซอฟต์แวร์นี้เป็นแผ่นซอฟต์แวร์อันตรายโคนันจึงคิดจะหาหลักฐานจากการส่งมอบซอฟต์แวร์และใช้มันในการจับกุมองค์กรชุดดำแต่แล้วความซวยก็บังเกิดเมื่อรถของด็อกเตอร์อากาสะดันยางแตกกลางทางซึ่งในเวลาดึกขนาดนี้คงไม่มีช่างที่ไหนเปิดร้านซ่อมแน่นอนคืนเป็นแบบนี้โคนันก็ไม่มีทางไปส่งซอฟต์แวร์ได้ทันเวลาตี 4แน่ๆแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่มีรถคันหนึ่งขับผ่านมาโคนันจึงได้โบกรถคันนั้นเพื่อขอความช่วยเหลือซึ่งเจ้าของรถก็ได้ใจดีโดยขออาศัยรถคันนั้นกลับไปที่กรุงโตเกียวซึ่งผู้หญิงที่นอนอยู่เบาะหลังก็อนุญาตเพราะพวกเขาก็กำลังมุ่งหน้าไปกรุงโตเกียวเช่นกันดร.อากาสะจึงนั่งด้านหน้าเพื่อคอยช่วยบอกทางให้กับคนขับที่ไม่ค่อยชินเส้นทางส่วนโคนันจะไปนั่งด้านหลังรถที่พวกโคนันอาศัยมาเป็นรถนอกที่พวงมาลัยนั้นจะสลับซ้ายขวาพี่ชายขับรถนั้นเป็นเจ้าของรถคันนี้ที่บอกว่าเริ่มเบื่อรถคันนี้แล้วอยากจะขายเพื่อซื้อรถใหม่ก่อนพี่สาวที่นั่งอยู่ด้านหลังรถจะเสริมว่าพี่ผู้ชายเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ระหว่างนั้นพี่ผู้ชายก็ได้ขับรถดูเหมือนไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่และขับเลยเส้นกลางถนนไปหลายรอบจนถูกรถที่สวนมาบีบแตรใส่ทำให้พี่ผู้หญิงที่นั่งอยู่เบาะหลังทำการต่อว่าและขอให้ขับรถดีๆพี่ผู้ชายจึงบอกว่าเขาไม่ถนัดกับถนนเส้นนี้ที่มีหิมะตกโคนันที่ได้ฟังดังนั้นจึงบอกว่าให้พี่ชายขับรถดีๆไม่งั้นอาจเกิดอุบัติเหตุซะก่อนจะถึงวันตรวจสภาพรถก่อนโคนันจะชี้ไปที่สติกเกอร์หน้ารถที่มันเป็นเลข2สติกเกอร์นั้นมีไว้เตือนวันตรวจสภาพรถตัวเลขและสีคือระยะเวลาสีฟ้าคือสีของปีนี้เลข2ก็คือเดือนที่2พี่ชายจึงได้บอกว่าเขานึกออกแล้วว่ามีไปรษณีย์ส่งมาที่บ้านว่าให้ไปตรวจรับสภาพรถในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งพี่สาวที่นั่งอยู่ด้านหลังก็สงสัยว่าโคนันไปเห็นสติกเกอร์ของรถตอนไหน ทั้งๆที่สติกเกอร์ถูกหิมะกลบจนหมดโคนันจึงได้บอกว่าเห็นตอนที่ขับรถสวนกับฝั่งตรงข้ามที่ไฟหน้ารถมันส่องทำให้เห็นตัวเลขด้านหลังทำเอาพี่ชายคนขับถึงกับหน้าซีดเพราะสติกเกอร์นั้นไม่ใช่เลข2แต่มันเป็นเลข5ต่างหากที่โคนันแกล้งพูดว่าเป็นเลข2โคนันจึงได้ถามพี่ชายขับรถว่าไปได้ไปรษณีย์มาได้ยังไงว่าต้องไปตรวจสภาพรถในเดือนที่2ทั้งที่จริงเป็นเดือนที่5พี่สาวหลังรถจึงได้แถว่าพี่ผู้ชายนั้นไปถึงลูกคุณหนูคงไม่ได้สนใจเรื่องหยุมหยิมแบบนี้ก่อนพี่สาวที่นั่งหลังรถจะถามโคนันว่าฟังอะไรอยู่ตั้งแต่ขึ้นรถมาโคนันยังตอบไปว่าฟังข่าววิทยุที่ตอนนี้ก็รายงานข่าวโจรปล้นเพชรที่กำลังหลบหนีอยู่ในข่าวได้บอกว่าโจรปล้นเพชรกำลังหลบหนีอยู่ในเขตกุนมะขณะนั้นก็ได้มีด่านตำรวจตั้งจับโจรปล้นเพชรอยู่พอดีโดยมีหมวดยามามูระเป็นคนตั้งด่านและเมื่อหมวดยามามูระเห็นโคนันกับดร.อากาสะก็จำทั้งคู่ได้หมวดยามามูระจึงได้เล่าให้ฟังว่าโจรปล้นเพชรมีกันอยู่3คนหลังจากปล้นร้านเพชรในกุนมะแล้วก็ขับรถหนีและไปจอดทิ้งในภูเขาส่วนโจรทั้ง3ก็ได้หายไปแต่ว่าหนึ่งในคนร้ายก็บาดเจ็บอยู่คิดว่าคงไปไหนได้ไม่ไกลคนร้ายที่บาดเจ็บนั้นถูกหมวดยามามูระทำปืนลั่นใส่ไปหนึ่งนัดแต่กระสุนก็ดันไปโดนขาคนร้ายเข้าพอดีหมวดยามามูระคิดว่าคนร้ายคงเปลี่ยนรถคันอื่นและขับหนีไปแล้วหมวดยามามูระจึงได้ถามโคนันว่าเห็นรถน่าสงสัยคันอื่นบ้างไหมซึ่งโคนันก็ตอบว่าเห็นรถคันหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือรถเต่าของดร.อากาสะที่ยางแตกบนภูเขาทำให้ดร.อากาสะและโคนันต้องอาศัยรถของพี่ชายกลับไปยังกรุงโตเกียวหมวดยามามูระที่ได้ฟังก็คิดจะไปลากรถของดร.อากาสะมาไว้ในที่ปลอดภัยเพราะอาจมีคนร้ายไปเจอและขโมยรถเต่าขับหนีไปแต่ก่อนที่จะปล่อยรถที่โคนันอาศัยมาหมวดยามามูระก็ขอดูขาของพี่สาวที่นั่งอยู่เบาะหลังที่เมื่อหมวดยามามูระดูก็พบว่าไม่มีรอยถูกยิงจึงได้ปล่อยทุกคนให้เดินทางกันต่อตัดมาที่ไฮบาระก็ได้รับโทรศัพท์จากหมวดยามามูระที่บอกว่าจะนำรถของดร.อากาสะไปไว้ที่สน.กุนมะเพื่อความปลอดภัยไฮบาระที่ได้ฟังก็ได้สงสัยว่าดึกป่านนี้ด็อกเตอร์และโคนันไปทำอะไรที่กุนมะก่อนไฮบาระจะเหลือบไปเห็นแว่นตาสะกดรอยสำรองโคนันที่ด็อกเตอร์เพิ่งสร้างขึ้นมาตัดมาที่วอดก้าที่กำลังมุ่งหน้าไปรับของตามที่นัดไว้กับคุณอิตาคุระวอดก้าได้บอกเรื่องนี้กับองค์กรและให้บอกเรื่องนี้ต่อกับลูกพี่ยีนของเขาด้วยและหลังจากได้ซอฟต์แวร์ทางองค์กรก็จะจัดการคุณอิตาคุระเพื่อให้ไม่มีทางสาวมาถึงตัวองค์กรได้ในภายหลังตัดมาที่โคนันที่กำลังมาจุดนัดพบที่สถานีเคนบาชิแต่ก่อนจะไปถึงสถานีโคนันก็มีเรื่องที่จะต้องจัดการเสียก่อนขณะนั้นพี่ชายที่ขับรถก็ได้จุดบุหรี่เพื่อมาสูบทำให้พี่สาวที่นั่งอยู่เบาะหลังไม่พอใจและต่อว่าพี่ผู้ชายจึงจะนำบุหรี่ไปทิ้งนอกหน้าต่างแต่ก็โดนดร.อากาสะห้ามไว้เพราะการทิ้งบุหรี่ทางนอกหน้าต่างนั้นมันไม่ดีให้ทิ้งในที่เขี่ยบุหรี่ดีกว่าแต่เมื่อด็อกเตอร์เปิดตรงที่เขี่ยบุหรี่ก็พบว่ามีขี้บุหรี่ปะปนอยู่กับเศษเหรียญเป็นจำนวนมาก ทำเอาด็อกเตอร์ถึงกับพูดสั่งสอนว่าถึงจะรวยยังไงก็ไม่น่าทำแบบนี้ที่เอาเงินมาปนกับขี้บุหรี่โคนันจึงได้พูดขึ้นมาว่ามันช่วยไม่ได้เพราะว่าพี่ชายและพี่สาวสองคนนี้คือโจรปล้นร้านเพชรรถคันนี้ไม่ใช่ของพี่ชายพี่ชายคงปล้นรถคันนี้เพื่อหลบหนีเจ้าของรถตัวจริงไม่ใช่คนสูบบุหรี่จึงใช้ที่เขี่ยบุหรี่เป็นที่ใส่เหรียญแทนพี่ชายที่ปล้นรถขึ้นมาคงไม่ทันสังเกตจึงใช้มันใส่ก้นบุหรี่แต่ถึงจะรู้ตัวก็ไม่สนใจ และใช้มันใส่ก้นบุหรี่ต่อไปจนกระทั่งพวกโคนันได้มาขึ้นรถคันนี้หลักฐานที่ว่าพี่ชายคนนี้ไม่ใช่เจ้าของรถก็คือพี่ชายนั้นไม่ถนัดในการขับรถที่พวงมาลัยนั้นอยู่อีกฝั่งเพราะเป็นรถนอกทำให้ขับรถข้ามเลนอยู่หลายครั้งจนรถที่สวนมาทำการบีบแตรใส่เพื่อเตือนในตอนที่โคนันขึ้นมาทั้งที่แค่พี่สาวเปิดประตูด้านข้างโคนันก็สามารถขึ้นรถได้แล้วแต่พี่สาวก็ให้โคนันอ้อมไปนั่งอีกฝั่งซึ่งโคนันก็รู้เหตุผลในตอนที่คุยกับหมวดยามามูระเพราะตรงที่พี่สาวนั่งนั้นเคยเป็นที่นั่งของเพื่อนร่วมแก๊งที่ถูกยิงที่ขาและมันอาจมีคราบเลือดเปื้อนอยู่ตรงเบาะด้วยพี่สาวเลยต้องนั่งทับเอาไว้เพื่อนที่ถูกยิงตอนนี้คงอยู่กระโปรงหลังรถเพื่อซ่อนตัวเหตุผลที่รับพวกโคนันขึ้นมาบนรถก็เพื่อจะผ่านด่านตรวจได้ง่ายที่ถ้ามีเด็กกับคนแก่พวกตำรวจคงไม่สงสัยอะไรคนที่ขโมยรถคนอื่นมาแถมยังรับคนแปลกหน้าขึ้นรถมาด้วยคงมีแต่โจรปล้นเพชรที่กำลังหลบหนีในตอนนี้เท่านั้นพี่สาวที่ได้ฟังก็ได้ใช้ปืนขู่โคนันและคิดจะพาดร.อากาสะกับโคนันไปฆ่าปิดปากในที่เงียบๆซึ่งพี่สาวหลังรถก็สงสัยว่าทำไมโคนันถึงไม่ยอมบอกตำรวจไปว่าทั้งคู่เป็นโจรปล้นเพชรโคนันจึงได้บอกว่าเขานั้นไม่อยากเสียเวลาถ้าหากทั้งคู่ถูกจับในตอนนั้นดร.อากาสะและโคนันคงต้องถูกกักตัวเพื่อให้ปากคำทำให้ไปไม่ทันกับนัดสำคัญอย่างพวกคุณจะจัดการตอนไหนก็ได้เมื่อพูดจบโคนันก็ได้ยิงยาสลบใส่พี่ชายคนขับและได้ดึงเบรกมือขึ้นทำให้รถเสียหลักแต่เมื่อพี่สาวหลังรถตั้งหลักได้ก็ได้ใช้ปืนขู่โคนันแต่โคนันก็ไม่กลัวเพราะรู้อยู่แล้วว่าปืนนั้นเป็นปืนปลอมถึงปืนนั่นจะสามารถหลอกลานเพชรได้แต่ก็ไม่สามารถหลอกโคนันได้จากนั้นโคนันก็ได้เปิดใช้งานเข็มกลัดยิงลูกบอลทำให้ลูกบอลบีบพี่สาวหลังรถจนทำให้สลบไปอีกคนเมื่อจัดการคนร้ายปล้นเพชรเสร็จโคนันก็ได้ให้ดร.อากาสะโทรไปแจ้งตำรวจเพื่อจับโจรปล้นเพชรส่วนโคนันก็จะไปจุดนัดพบเพียงคนเดียวและห้ามด็อกเตอร์มายังสถานีเคนบาชิเด็ดขาดจนกว่าโคนันจะติดต่อกลับมาตัดมาที่มาถึงเวลานัดส่งซอฟต์แวร์วอดก้าก็ได้สั่งให้คนขององค์กรประจำที่ก่อนวอดก้าจะเดินลงมายังสถานีเคนบาชิและมุ่งหน้าไปยังล็อกเกอร์หยอดเหรียญที่เมื่อวอดก้ามาถึงก็ไม่พบใครอยู่เลยทำให้วอดก้าที่หัวเสียก็ได้จุดบุหรี่ขึ้นมาสูบโดยไม่รู้เลยว่าโคนันได้เฝ้ามองอยู่ห่างๆตรงล็อกเกอร์แถวในสุดวอดก้าที่สูบบุหรี่อยู่นั้นก็เหลือบไปเห็นเช็คเงินสดขององค์กรที่แนบเอาไว้ตรงล็อกเกอร์เบอร์ 032 วอดก้าจึงได้เปิดล็อกเกอร์ออกดูก็พบแผ่นซอฟต์แวร์ที่ติดไว้ด้วยเทปกาววอดก้าที่เห็นแผ่นซอฟต์แวร์ที่เป็นเป้าหมายของตนเองก็คิดว่าคุณอิตาคุระคงกลัวมากและหนีไปแล้ววอดก้าจึงได้ทิ้งบุหรี่และถอดถุงมือเพื่อแกะเทปกาวออกพร้อมกับโทรหาพวกองค์กรที่ประจำอยู่ด้านนอกให้ตามรอยคุณอิตาคุระที่หนีไปแล้วและน่าจะยังหนีไปได้ไม่ไกลซึ่งพวกองค์กรที่จับตาดูอยู่ด้านนอกก็ได้รายงานว่าคนที่เข้ามาในสถานีเคนบาชินั้นมีแค่คนเมากับเด็กเท่านั้นขณะนั้นยีนที่ตามมาก็ได้ใช้ปืนเล็งใส่วอดก้าที่วอดก้านั้นเปลี่ยนเวลาส่งของตามใจชอบวอดก้าจึงได้บอกเหตุผลให้ยีนฟังจนยีนได้รู้ว่าคุณอิตาคุระที่รอรับเมลอยู่บ้านพักตากอากาศก็เกิดไฟดับแถมพรุ่งนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลวอดก้าจะได้ส่งซอฟต์แวร์ตอนตี 4แทนซึ่งยีนที่มองแผ่นซอฟต์แวร์ก็บอกเหตุผลว่าทำไมต้องมีเทปกาวติดอยู่กับแผ่นซอฟต์แวร์ก็เพราะมีคนอยากได้รอยนิ้วมือของวอดก้านั่นเองซึ่งถ้าใส่ถุงมือก็ไม่สามารถแกะเทปกาวออกได้และก็บุหรี่ที่ทิ้งไปจากนิสัยของคนสูบบุหรี่เมื่อไม่เห็นคนที่นัดมาก็จะจุดบุหรี่สูบด้วยความหงุดหงิดและถ้าเอาก้นบุหรี่ที่วอดก้าทิ้งไปตรวจสอบก็จะได้ DNA ของวอดก้าแถมในกล่องแผ่นซอฟต์แวร์ก็ยังมีเครื่องติดตามอยู่ยีนนั้นคิดว่าคนที่ทำเรื่องนี้ไม่ใช่คุณอิตาคุระคุณอิตาคุระเป็นโรคหัวใจคงไม่ได้โดนไปภูเขาที่มีหิมะตกหนักเพื่อรอเปิดเมลทั้งที่จะเปิดอยู่ที่บ้านก็ได้ผู้ชายที่คุยโทรศัพท์กับวอดก้าคงเป็นใครสักคนที่อิตาคุระจ้างมาและค่อนข้างฉลาดก่อนยีนจะถอดถุงมือและจับไปที่กล่องใส่แผ่นซอฟต์แวร์ที่มันยังอุ่นอยู่ก็แปลว่าคนที่ตามสืบองค์กรยังอยู่แถวนี้ในห้องล็อกเกอร์หยอดเหรียญทำให้โคนันถึงกับขนลุกเพราะตอนนี้เรียกได้ว่าวิกฤตมากๆทั้งแผนสืบหาตัวองค์กรที่ล้มไม่เป็นท่าและยังต้องมาถูกเจอตัวอีกยีนและวอดก้าจึงไล่ดูชั้นล็อกเกอร์แต่ละแถวเพื่อไล่ฆ่าโคนันที่แอบอยู่ชั้นล็อกเกอร์แถวในสุดคืนเป็นแบบนี้โคนันจะต้องถูกเจอตัวแน่ๆแต่เมื่อยีนและวอดก้ามาตรวจสอบล็อกเกอร์แถวสุดท้ายก็กลับพบว่าไม่มีใครอยู่เลยซึ่งโคนันนั้นก็แอบอยู่ในตู้ล็อกเกอร์เบอร์ 0219 ทำให้รอดพ้นสายตาจากยีนของวอดก้าแต่ยีนนั้นก็มี sense ว่าจะต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่นอนจึงได้ไล่เปิดตู้ล็อกเกอร์ดูจนมาถึงล็อกเกอร์ของโคนันเบอร์ 0219 ที่โคนันกำลังถูกยีนเจอตัวแต่ด้วยความโชคดียีนก็ได้หยุดการเปิดตู้ล็อกเกอร์เอาไว้และคิดว่าคนตัวใหญ่คงไม่มีทางเข้ามาซ่อนในตู้ล็อกเกอร์ได้ก่อนจะปิดตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญไปหลังจากนั้นยีนและวอดก้าก็ได้รีบออกไปจากสถานีเคนบาชิที่คิดว่านักสืบที่อิตาคุระจ้างมาอาจจะเรียกตำรวจมาก็ได้ส่วนโคนันที่รอดมาก็ยังไม่กล้าออกจากตู้ล็อกเกอร์เพราะกลัวว่าองค์กรชุดดำยังดักรออยู่ด้านนอกซึ่งโคนันที่ยังอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ก็ได้แต่คิดว่าพวกองค์กรชุดดำมันมีเป้าหมายอะไรกันแน่กับคุณอิตาคุระที่สร้างซอฟต์แวร์ขึ้นมามันไม่เกี่ยวอะไรกับยาที่ไฮบาระสร้างเลยตัดมาที่ทางดร.อากาสะได้โทรเรียกสารวัตรมาจับโจรปล้นเพชรซึ่งดร.อากาสะก็ได้แต่รอการติดต่อมาจากโคนันเท่านั้นที่ยังอยู่ในตู้ล็อกเกอร์เบอร์ 219 ก็ได้ยินเสียงคนเดินมาจากทางด้านนอกและเดินไปหยุดตรงหน้าตู้ล็อกเกอร์ของโคนันก่อนที่ตู้ล็อกเกอร์นั้นจะถูกเปิดออกและคนที่เปิดตู้ล็อกเกอร์คือไฮบาระนั่นเองซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วไฮบาระที่เป็นห่วงจึงได้ใช้แว่นตาสำรองตามหาโคนันจนมาถึงที่นี่โคนันนั้นได้นอนหมดสติอยู่ในตู้ล็อกเกอร์จากการขาดอากาศหายใจหลายชั่วโมงที่พอรู้ตัวอีกทีก็เป็นตอนเช้าไฮบาระจึงได้ถามว่าโคนันมาทำอะไรที่นี่แต่โคนันก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบก่อนชวนไฮบาระกลับไปที่บ้านด็อกเตอร์อากาสะขณะที่ทั้งคู่เดินกลับอากาอิชูอิจิก็ได้เดินผ่านมาพอดีและสะกิดใจกับไฮบาระทำเอาไฮบาระถึงกับขนลุกกับ sense ที่สามารถสัมผัสถึงคนขององค์กรชุดดำได้และก็จบโคนันเดอะซีรีส์ปีที่7ตอนที่334ถึง336กับคดีการติดต่อกับองค์กรชุดดำตอนพิเศษ3ตอนรวด ถ้าทุกคนชอบและอยากเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมสนับสนุนเราด้วยการกดไลค์กด sub และกดกระดิ่งหรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเราโดยตรงก็แค่กดสมัครสมาชิกเพียง35 บาทเท่านั้นและอย่าลืมว่า1ไลค์1 sub ของทุกคนคือกำลังใจของเราในการทำคลิปแล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ